สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย เมื่อยพี่น้องเคยเพิ่งพาไปแม่เฒ่าไปหาหมอมาพี่น้อง แต่บ่ายสามหมื่นพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่เป็นหยังพี่น้องนี่ครับ งัวลอยออกลูกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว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  โอ้ยพี่น้องเอ้ย แป๊บนึงพี่น้อง เปิดไอเปิดคอกก่อน พี่น้อง เห็นบักลาน้อยแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยตัวผู้หรือตัวแม่เนาะพี่น้องงัวเขยลอยออกครับ ลอยคอดไหมพี่น้อง อ่านะ พอดีเคยเข้าบ้านบ่ายสาม เอามอไซค์ไปสอมกับผ้าแม่เฒ่าไปหาหมอมาพี่น้อง เพิ่งออกมาเกือบแม่นบ่ออกมาพี่น้องโอ้ย นี่ครับ เบิ่ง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 อีหละ อันโลกยังติดอยู่กับอัน ไอ้ตูดแม่เขาอยู่พี่น้องนั่น นี่ครับพี่น้อง ไอ้โลกกับพวกยังยังติดอยู่อัน ท้ายของแม่เขาอยู่พี่น้อง แต่ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยสิผูกแม่เข้าไปก่อนพี่น้อง สิผูกไปก่อนครับ พี่น้องครับ โอ้ย ได้ตัวแม่พี่น้องตัวแม่ ทายาทสามหนึ่งพี่น้อง ตัวแม่ตัวแม่รอโอ้ยงามบ่พี่น้องงามบ่ ขายาวอาลาดเลย นี่พี่น้อง มันกินบ่
กินตะวันกูมึงพุ่นน่ะน้ำนมออก มันมืนมือมันหลุย
เออเอาให้เอา
เอาหนังใหญ่เนาะ
มันหัวไง
เอาเอาให้มันกินเอาลูกอันเอาให้มันกิน
กินนมยังแข็งเลย มาผูกก็ได้ผูก ผูกข้างใน
หานมบ่พอ
พุ่นแม่น้ำนมมันออกน้ำนมมัน
ไปกินยายพรโลด
ไหลตัว
<laughs> มันไปกินได้พ่อนพี่น้อง ในที่สุดแม่กำไรก็ย่อมให้ลูกดูนุ่นครับ หลังจากที่ อ่าแรกๆบ่ย่อมให้ลูกดูดนุ่มเนาะพี่น้อง อ่าซอยนิดหน่อยพี่น้อง คือว่าจับ อ่าลูกไปใส่เต้านมครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้กลไกของธรรมชาติ อ่า บริหารจัดการเองครับ ตอนนี้ก็คือ แม่กำไรก็ให้ลูกดูดนุ่มนะพี่น้องครับพี่น้องคลิปนี้เคยมีกะฝากไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อที่เข้ามาแสดงความยินดีกับเคยมีครับลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ